แบรนด์พิวฮาร์โมนิกเนี่ยก็ได้รับรางวัล Gold Winner จาก Lion Design Award นะคะ ซึ่งเป็นงานประกาศรางวัลสำหรับมืออาชีพทางด้านงานโฆษณาดีไซน์ในระดับโลกเลยทีเดียวค่ะ เขาก็ได้รับรางวัลไปเมื่อเดือนมิถุนาที่ผ่านมานี้เองค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นการกระตุ้นแล้วก็ส่งเสริมให้กับคนรุ่นใหม่ค่ะ ที่อาจจะไม่ค่อยได้ฟังเพลงคลาสสิกกันมากนัก ให้มีความสนใจในเพลงคลาสสิกกันมากขึ้น แล้วก็มาในรูปแบบใหม่packaging ใหม่ทำให้คนเนี่ยตื่นตัว และอีกทั้งนะคะยังช่วยในการบำบัด จริงๆ แล้วไม่ว่าคุณจะป่วยหรือว่าไม่ป่วยเนี่ยใครๆก็สามารถฟังดนตรีเพื่อจรรโลงจิตใจได้เช่นกันค่ะ สำหรับข่าวสุดท้ายในวันนี้นะคะฝ้ายจะพาคุณผู้ชมไปดูสวนที่ได้รับการออกแบบแบบสุดเจ๋งแล้วก็ cool มากๆเลยนะคะ ซึ่งสวนนี้นอกจากจะได้ลายเส้นกราฟิกแบบสวยๆเจ๋งๆแล้วเนี่ยก็ยังมีส่วนของ ชุมชนแล้วก็กลุ่มคนที่อยู่ในชุมชนเนี่ยได้เป็นส่วนร่วมส่วนหนึ่งของการออกแบบอีกด้วยนะคะ ส่วนนี้เนี่ยจะเจ๋งขนาดไหนเดี๋ยวเรามีภาพให้ดูกันค่ะ ซึ่งส่วนนี้นะคะมีชื่อว่า Super k i l l e n ค่ะ อยู่ที่กรุงโคเปนเฮเกนนั่นเองค่ะ ส่วนนี้นะคะได้รับการออกแบบจากบริษัทสถาปนิกชั้นนำระดับโลกอย่าง BIG Architect ร่วมมือกันกับ Topotech One บริษัท Landscape และกลุ่มศิลปิน Superflag นั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะทีมออกแบบก็ได้ทำการ ออกไป เดินทางไปตามประเทศต่างๆ ได้แก่ประเทศปาเลสไตน์ สเปน ไทย เท็กซัส แล้วก็จาเมกา เพื่อที่จะนำวัตถุทั้ง 5 ชิ้นนะคะ จากแต่ละประเทศเนี่ยเข้ามาประดับตกแต่งในสวนแห่งนี้ค่ะ สืบเนื่องด้วยนะคะ จากที่ในที่ชุมชนแห่งนี้นะคะ มีประชากรจากต่างที่ต่างถิ่นและก็ต่างที่มารวมกันถึง 50 ประเทศด้วยกัน ดังนั้นนะคะเพื่อที่ให้ทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมภายในสวนนะคะ ก็ได้ให้แต่ละคนนะคะทำการออกแบบในส่วนของม้านั่ง รวมไปถึงส่วนต่างๆ ทั้งขยะหรือที่สิ่งประดับที่อยู่บนทางเดินเอยเนี่ยเพื่อให้แต่ละคนแต่ละประเทศมีส่วนร่วมกับการออกแบบสวนในครั้งนี้ด้วยค่ะ ซึ่งภายในสวนเนี่ยนะคะออกแบบออกเป็น 3 ส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนแรกนะคะเรียกว่า The Red Square ซึ่งเป็นส่วนของเป็นที่สำหรับคาเฟ่แล้วก็เป็นลานกีฬาค่ะ ส่วนที่ 2 ค่ะเรียกว่า The Black Market นั่นเองค่ะ ซึ่งส่วนนี้นะคะจะทำเป็นจัตุรัสแบบดั้งเดิมค่ะ ที่ประกอบไปด้วยจัตุรัสลานน้ำพุ แล้วก็ม้านั่งให้พักผ่อนค่ะ และในส่วนที่ 3 ค่ะ ชื่อว่า The Green Park นะคะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นส่วนที่ให้คนเนี่ยออกมาปิกนิก แล้วก็ได้มานั่งพักผ่อนรวมไปถึงเล่นกีฬา แล้วก็ยังเป็นส่วนที่อนุญาตให้สัตว์เลี้ยงเนี่ยเข้ามาใช้กิจกรรมในส่วนนี้ได้อีกด้วยค่ะ แคมเปญสำหรับการทำสวนสาธารณะในครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อที่จะยกคุณภาพชีวิต ยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมากกว่าเดิม เป็นการอัปเกรด แล้วก็เป็นการพักผ่อนของคนที่อยู่ในชุมชนเหล่านั้นค่ะ คงจะดีไม่น้อยนะคะ ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์ หรือว่าเกิดโครงการดีๆ แบบนี้ขึ้นกับบ้านเราบ้างค่ะ และตอนนี้นะคะก็หมดเวลาของฝ้ายและดีไซน์อัปเดตแล้วเดี๋ยวกลับไปพบกับอาจารย์ต่อในรายการได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห น้องฝ้ายก็นะฮะมีมุมมองต่างๆ มากมายไปหาข่าวสารมาเยอะเหลือเกิน
ครับผม ข่าวแรกนี่สนใจมากเลยเหมาะสำหรับ
ครับ
บรรดานักปั่นเลยซึ่งตอนนี้ฮอตฮิตเหลือเกินในกรุงเทพแล้วก็ในประเทศไทย
ผมประสบปัญหานี้เช่นเดียวกันเพราะว่า
อาจารย์เขาเป็นนักปั่นด้วยเหรอฮะ
ดูหุ่นจากเราสองคนท่านผู้ชมก็คงคิดออกว่าเราเป็นนักปั่นจักรยานอยู่แล้วนะ <laughs> ไปปั่นกันที่ไหนเนี่ยนะท่านผู้ชมฮะผมขี่จักรยานออกไปหน้าหมู่บ้านหรืออะไรก็แล้วแต่ไปหาเพื่อนนอกจากเป้ที่สะพายแล้ว
ครับ ครับ อืม
บางทีมันขี้เกียจไงสะพายกระเป๋า
ของเยอะไปหมดไม่รู้จะเอาไว้ไหนนะ
เอากันง่ายๆไม่รู้จะติดอะไรตรงไหนเลยเพราะนั้นนะนี่คือไอเดียง่ายๆที่ใช้เฟรมตัว้ถังจักรยาน
อ่า โอ คือจริงๆมันไม่ได้ทำอะไรยากเย็นเลยนะ
มันง่ายนะฮะ
มันง่ายมากเลยนะฮะ
แล้วมันเป็นการศิลปะบนตัวเฟรมจักรยานนะฮะพันดีพันไม่ดีหรืออะไรต่างๆกันแล้วแต่
อื ม นะ
ท่านผู้ชมเอง
ก็ถ้าพันไม่ดีของก็หลุดก็ช่วยไม่ได้
ไอเดียเนี้ยผมนึกถึงอะไรรู้ไหมฮะอาจารย์แปงนึกถึงรถมอเตอร์ไซค์เวสป้าเมื่อก่อนที่เขาจะมีไอ้พันมอเตอร์ไซค์ข้างหลังนะฮะเคยเห็นไหมฮะไอ้ท่านผู้ชมฮะจำได้ไหม
ฮะ อ่า เคยเห็น เคยเห็นนะมันเป็นแผ่นไม่ยางๆนะอิลาสติกเออแล้วก็เอาอะไรมาสอดๆรัดๆไปนะอื
ที่เป็น ยางอิลาสติกหรือเป็น ไอเดียเดียวกันนะฮะน้องดีไซเนอร์เกาหลีผู้นี้นะก็ได้ดีไซน์ออกมาผมว่าเท่นะ
ม อืม อืม
เพราะฉะนั้นนี่คืองานชิ้นแรกที่ผมว่าคนที่รักจักรยานจะต้อง
ลองไปประยุกต์ดูได้
รักอนาการออกแบบชิ้นนี้ของเธอนะ
ชิ้นที่สองเนี่ยเป็นเรื่องของการบำบัดเดี๋ยวนี้คนเป็นห่วงในเรื่องของสุขภาพกันเยอะมากทั้งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพกายหรือสุขภาพใจก็ตามอาจารย์ก๊อฟ
ครับ ครับ โอ้โหและชาวญี่ปุ่นที่เราเห็นกันนะฮะอย่างที่บอกนะฮะบางครั้งเนี่ยผมเชื่อว่าชาวญี่ปุ่นเนี่ยถูกบอกว่าเป็นชนชาติหนึ่งที่เครียดมากที่สุดในโลก
นะ อืม โอ้แน่นอนแน่นอน
นะฮะแล้วก็ตั้งใจทำตั้งใจจริงเป็นชาติที่ผมว่ามันมีความสมบูรณ์แบบอยู่ในตัวรู้สึกไหมฮะ
อืม อื มผมติดตามภาพยนตร์ของประเทศญี่ปุ่นเป็นประจำเลยสมบูรณ์แบบจริงๆนะฮะ
ภาพยนตร์ หรือหนังแผ่นฮะ <laughs> เพราะนั้นท่านผู้ชมฮะมันมีอารมณ์อะไรต่างๆบางทีนะฮะไม่
ครับ
สบายรู้สึกเศร้าเหงาและรักโอ้โหนี่อ่อนไหวเลยนะฮะเพราะฉะนั้นการให้กำลังใจด้วยของชิ้นนี้น่ารักมากนะฮะ
อ่า นะฮะ อ่า ยาทางเลือกใหม่นะฮะ
Japan Philharmonic มันเหมือน Philharmonic นะฮะ
อืมอืมดนตรีนะ
ดนตรีที่ใส่เข้ามาในแคปซูลนะผู้ชมที่เป็นเหมือนยาที่บำบัดนะ
อื ม เก๋มากเลยนะฮะ
เราเอาออกมาเราจะเห็นเลยชัดเจนนะฮะว่าเป็นเพลงที่เป็น SD card อาจารย์แป๋งอยู่ในอารมณ์สมมุตินะฮะ
อืม
โอ้โหปลาบปลื้มใจผมให้เป็นของขวัญเลย
ไอ้นี่นะ
นะหรือใครอกหักให้ไปเลย
นี่มันได้อารมณ์คนญี่ปุ่นจริงๆนะ
เขาอยากให้ชวนให้คนหันมาฟังเพลงคลาสสิกมากขึ้นแล้วมันมีบทวิจัยเลยนะว่าเพลงคลาสสิกประเภทต่างๆพวกนี้
อืม อืม ช่วยได้
จะช่วยทำให้คนรู้สึกดีขึ้นในอารมณ์ต่างๆกัน
ครับผมเพราะนั้นเนี่ยผมว่าเป็นดนตรีที่เหมาะกับยุคของประเทศไทยสมัยนี้มากเลยนะผมว่าเอาเพลงพวกคลาสสิกเหล่านี้ไปเปิดให้ม็อบให้ฟังบ้างบางทีก็อาจจะอารมณ์เย็นลงนะอาจารย์ก๊อฟ
ครับ ผมกลัวว่าเขาจะทำเพลงปลุกใจเสือป่ามาสิฮะนะฮะ
อืม
<laughs> ไปดูชิ้นสุดท้ายอย่างที่บอกกันนะฮะนี่คือสวนสวยๆที่โคเปนเฮเกน
ฮะ โอ้โห
ที่น้องฝ้ายได้บอกไว้
เดนมาร์กนี่เรียกได้ว่าเป็นเจ้าแห่งการออกแบบความคิดสร้างสรรค์เลยนะอาจารย์ก๊อฟ
สิ่งที่ผมซึ้งใจที่สุดก็คือการที่คนในชุมชนร่วมกันออกมาแล้วก็ช่วยกันก่อสร้างหรืออะไรต่างๆพวกนี้ผมว่านะฮะบางครั้งการที่เราไม่ผลักไปที่อบต.กทม.หรือใครต่อใครองค์กรของรัฐแต่เพียงอย่างเดียวแต่ช่วยกันด้วยในชุมชนเนี่ยผมว่าเป็นแนวคิดที่ดีมาก
อืม อ๋อ ครับ อืม ครับ อืม เริ่มต้นด้วยตัวเอง
อยากให้ทุกคนที่อยู่ในชุมชนอยู่ในหมู่บ้านลุกขึ้นมาช่วยทำพื้นที่สาธารณะให้ดีขึ้นด้วยกัน
อืม คล้ายๆกับแนวคิดรายการของผมเลยนะฮะ
รายการอะไรฮะ
ร้อยมือสร้างเมืองไงฮะ
โอ้โหถ้าอาจารย์แป๋งจะขายของเยอะขนาดนี้เราต้องมีสปอนเซอร์นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้านะผู้ชมเราจะพูดถึงดีไซน์ที่เกี่ยวข้องกับนะฮะปัจจุบันที่เกิดภัยพิบัติอะไรเยอะแยะ
ครับผม โอ้ตอนนี้ ฟิลิปปินส์คนตายเยอะมาก
โอ้โหเราจะมาพูดกันนะว่างานออกแบบกับภัยพิบัติจะเกี่ยวข้องกันได้ยังไงพักสักครู่เดียวครับ
ครับผม